ขณะเดียวกันนะครับตอนนี้ด่านปิดใช่ไหมครับหยุดยิงก็จริงแต่ด่านยังปิดอยู่ปรากฏว่าคอลเซ็นเตอร์เนี่ยอาละวาดหนักนอกจากคอลเซ็นเตอร์ก็มีเว็บพนันด้วยตอนนี้ตำรวจที่สระแก้วเขาเปิดปฏิบัติการนะครับเขาใช้คำว่าปราบขอมดำดินขอมมาดำดินแบบไหนคุณผู้ชมรอดูครับ นี่ฮะดำดินไปอย่างนี้ครับแล้วคนที่ดำดินไปคุณแจ็คคุณผู้ชม
ค่ะ
คนไทยฮะ
ค่ะ
คนไทยแอบข้ามไปเป็นเว็บพนันที่กัมพูชา
เราเตือนทุกวันอย่าทำอย่าไป
แต่ก็ไปฮะ
ดำดินไปก็ยังต้องไป
ครับตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วร่วมกับตำรวจภูธรภาคสองทหารกองกำลังบูรพานะครับไปปิดล้อมตรวจค้นบ้านพักในพื้นที่อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วใช้เป็นจุดพักคอยลักลอบข้ามแดนไทยกัมพูชาผลการตรวจค้นไปเจอคนไทยหกคนนะครับเตรียมที่จะข้ามแดนไปทำงานเว็บพนันออนไลน์ในกัมพูชาทั้งหมดยอมรับว่ามีนายจ้างติดต่อผ่านชาวกัมพูชาบอกให้ไปช่วยจัดหาคนข้ามพรมแดนมาเดี๋ยวจะให้ค่าจ้างเนี่ยหัวละ แปดพัน บาทนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการขยายผลไปจับกลุ่มหญิงชาวกัมพูชาทำหน้าที่เป็นคนนำพาคนข้ามแดนอย่างผิดกฎหมายและอีกคนหนึ่งก็คือนายเลอพงศ์อายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นคนดูแลบ้านพักคอยดังกล่าวจากการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของนายเลอพงศ์โอ้โหเลอพงศ์เลอพงศ์กำลังเล่นพนันออนไลน์ด้วยนะครับขณะเดียวกันไปค้นยาเสพติดด้วยเจ้าหน้าที่จับกุมทั้งสองคนส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีส่วนหกคนไทยไม่พบประวัติอาชญากรรมอยู่ระหว่างขอข้อมูลขยายผลนะครับ
ค่ะอ่านี่เป็นปฏิบัติการปราบขอมดำดินนะคะ
ครับ
คนไทยที่จะข้ามแดนไปนะ แล้วก็ไปทำเรื่องผิดกฎหมาย ส่วนเหตุการณ์ต่อไปยังอยู่ที่สระแก้วไปดูอรัญญประเทศค่ะ และปฏิบัติการนี้ใครกำลังจะข้ามมา มาดูกันหน่อยทหารพรานออกลาดตระเวนคุณผู้ชมนี่เจอรถคันนี้นะคะเป็นรถบรรทุกต้องสงสัย
ครับ
เจ้าหน้าที่เรียกจอดเลยค่ะ ขอตรวจสอบหน่อย มีอะไรอยู่บนรถคันนี้นี่นะคะะคุณผู้ชมไปดูค่ะ ทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศกองกำลังบุรพาตรวจค้นรถบรรทุกหกล้อต้องสงสัยนะคะ
ครับ
ลักษณะเนี่ยบรรทุกแผ่นฟองน้ำสีขาว ขับผ่านเส้นทางบ้านดงงูบ้านป่าไร่ เจ้าหน้าที่เรียกอ่ะขอตรวจหน่อย ถือไฟไปส่องอ่ะคนขับเขาก็ยอมจอดนะคะ แต่สุดท้ายคนขับทิ้งรถไป แล้วก็หนีเข้าไร่อ้อยข้างทาง แต่ส่องไปเอ๊ะนอกจากแผ่นฟองน้ำส่องไฟอีกที
ครับ
มันมีอะไรตะคุ่มตะคุ่มอยู่บนรถค่ะ เพราะท้ายรถมีคนอยู่บนนั้นนะคะตรวจสอบดึงแผ่นฟองน้ำออกแล้วเนี่ยเขากั้นไว้เป็นช่องแบบนี้
โอ้โห
สรุปแล้วค่ะ เป็นชาวกัมพูชาลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายมากถึง สามสิบเจ็ด คน เป็นผู้ชาย
ครับ
สิบห้า คน ผู้หญิง สิบเจ็ด คน แล้วก็มีเด็กๆด้วยนะคะ เด็กชาย สี่ คน เด็กหญิงอีก หนึ่ง คนค่ะ เบื้องต้นทั้งหมดเดินทางมาจากเมืองปอยเปตของจังหวัดบันเตียเมนเจยกัมพูชา ว่าจ้างขบวนการลักลอบนำพาเข้าประเทศไทยนะคะ คิดหัวละ เจ็ พันห้าร้อยถึงแปดพัน บาท เพื่อมาทำงานค้าขายที่ตลาดโรงเกลือ หลังจับกุมได้ทหารพรานก็ประสานสภ.คลองลึกและสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสระแก้ว รับผู้ต้องหาพร้อมรถของกลางไปดำเนินคดีต่อ ทีนี้ได้แต่ชาวกัมพูชาที่ลักลอบเข้าเมือง
ครับ
คนขับหนีไปแล้ว เดี๋ยวต้องขยายผลต่อด้วย
ครับ หลายคนก็บอกว่าตามข้อมูลคือก็มีคนไทยนี่แหละร่วมขบวนการด้วย
เอาคิดดูถ้าหัวหนึ่ง เจ็ดแปดพัน เนี่ยเนี่ยอย่างรอบนี้ลองคูณดู
ครับ
สามสิบเจ็ด คนเนี่ยเป็นเงินตั้งเท่าไหร่
นั่นนะฮะฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ